ฟันใหม่ว่ามันนี่
โอ้ไว้ไว้ไว้ เอ้ยไว้ครับ น้ำหอม
แม่
อืม
เด้อให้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  ให้ลูกให้ไผ่
หอม
จังได้หายไปเถอะสงสารปีใหม่
อืม
คนรับปี มีความสุขความเจริญทำมาค้าขึ้น อยู่เย็นเป็นสุขชุ่มให้เย็นคือน้ำคือในนี่แหละ หายเคราะห์หายเข็ญหายกรรมหายเวรโลก
อืมทำมาค้าขาย
อืม
ลำด้วยลำด้วย
ให้มีความสุขความเจริญวันนี้
อืม
ทำมาค้าขึ้น
เย็นบ่เนี่ย เด้อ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 เออ
มีแห่ความสุขเอ
เอ อ
อเย็นเย็น
เอาล้างหน้าล้างหน้า
อืม
ล้างหน้าล้างหน้า หอมบ่น้ำน้ำหอมบ่
อืม อืมถอกใส่หัวโดด
โทษเด้อ
เออ
เด้อโทษเด้อโทษเด้อ
ใจเย็นใจเย็น
เออเย็นเลยเด้อ
คือหลังคือไหนนี่นะ
เออ แนวเปียกบ่บัด
มาไหนเบี้ยผ่านหายมีแต่ความสุขความเจริญในธรรมะค่ะ เบิดขอเบิดเข็นนี้กำเบิดเว้นเบิดโลกเบิดไฟ
อาบไปมันจุ่มๆโลดมันร้อน
เย็นเย็นเย็น
เออเย็นว่ะ เด้อแม่เด้อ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 เออ เปียกหมดแหละ พอดี
คนจะเริ่ม ที่เก่าตรงนับไม่ร้อยไม่คนสุขให้ขอให้เกิดให้กรรมให้เวรให้โลกให้ไฟ ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยให้ได้ ผู้มุ่งปรารถนา ให้มีความสุขความเจริญ
อ้าวนี่ไปอาบอีกได้ไหม
อันนี้ละ
อาบนี่เลยเอออาบตื้มเลย เอออาบตื้มเลย
อาบนี้เลย
อาบมองนี่นะมันเปียกหรอก อืมต้องลูกหรอก อืม
อืม
อืม อืม อ่ะ เย็นช่วยๆเลย
เออ
ซื้อบัวกอกมาดิ เอออาบน้ำแล้วก็นอนมาดิเอ้ยพ่อ
เย็นเย็น
มันก็น่ะสาดน้ำให้พ่อก็น่ะโอ้ยลืม
อืมว่าส่งไปพุ่น
เออ
ข้าวเย็นเลยได้กี่อ่อนนี่
เออ เออเอา
ไปล้างให้เพิ่นได้กี่
เอ้ยลืมเอาล้างหน้าอีกพ่อ เอ้ยฮ้อน
ดูก็เย็น
เย็นเด้อเจ้าเย็นเด้อ
เออ
น้ำน้ำอีพ่อ
ไปส่ง ให้รวยให้ร่ำให้รวย
มีเทียนหน่อยจะครูอ่ะ
ฮะ
มีเทียนบ่มีเทียนหน่อยบ่
เอ๊ะ
อยู่นี่มีเทียนบ่ เทียนมีบ่เทียนหน่อย
เฮ็ดหน่อยบ่บ่มี
เออ โอ้เดี๋ยวไปซื้อ
จะเฮ็ดหยัง
โอ้พาลงหั่น
นี่เขียนฮอนนี่
ครับเป็นอาบน้ำให้แม่ <laughs> แม่มีความสุขมากอากาศร้อนเนาะ <laughs> เออ ปีใหม่เราไม่มีอะไรหรอกแล้วก็อยู่กับแม่ทุกวันนะครับแต่ว่าวันนี้อาบน้ำให้แม่ถือโอกาสอาบน้ำให้แม่ นะครับแม่ก็บอกว่าเย็นเย็นเย็นโอ้ยคำพรนี้นะ แม่ยิ้มแม่มีความสุขนะครับ ดีใจนะครับ แล้วก็ส่วนของฝากนะครับก็ ให้แม่นะครับ ฝากแม่บ้านซื้ออยู่ยังมาไม่ถึง <laughs> ก็ เป็นความสุขกับ ความสุขความสุขที่เห็นแม่มีความสุข บ้านเราก็ ทำละอองฝน ทำละอองฝนน้ำหยด ก็คลายร้อนได้เยอะทีเดียว นะครับ อากาศร้อนครับอากาศร้อน ร้อนจริงๆร้อนมากๆ วันที่สิบสามวันมหาสงกรานต์นะปีนี้นะครับแต่ว่าอากาศมันร้อนจริงๆนะครับนี่เห็นไหมครับแดด ฟ้าโปร่งนะครับฟ้าโปร่งโล่งแจ้งเลย ใช้อายฝน ละอองละออง ดูที่น้ำหยดจากหลังคานะ ก็จะมีบางที่หยดลงมานะ <coughs> นะครับ ต้นไม้ก็เหี่ยวหมดแล้วครับ <coughs> ช่วงนี้ เหี่ยวหมดเลยนะครับแดด <coughs> เรารดน้ำไว้ยังไงมันก็ไม่อยู่อากาศมันร้อน นะครับ อากาศร้อนจริงๆ นะครับ ร้อนมาก ความสุขอยู่ที่ใจนะครับ ใจเย็นทุกอย่างมันก็จะเย็น <coughs> อืม ดูนี่ นี่ดอกก็เหี่ยวแล้วเนี่ยหมดอายุนะ อยู่ได้สามวันนะ นกคุ้มนะครับ นกคุ้ม ผู้นะนี่ใบยาวนะแต่ดอกสวยครับดอกสวยมาก อืม นี่ดอกจะสวยมากจริงๆนะครับ นี่นี่กำลังจะออกดอกใหม่ เดี๋ยวเราก็จะเห็นนะดอกเนี้ย อืมเดี๋ยวเราก็จะเห็น สวยครับดอกธรรมชาติสวยงามนะวันสงกรานต์ วันสงกรานต์นะครับ อืม ขนุน <laughs> บ้านเรามีผลหมากรากไม้นะความสุขนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวก็ทำให้มันถ่ายมันเต็มนะแปดนาทีนะ <laughs> ขอทุกคนมีความสุขนะครับในปีใหม่นี้นะครับ สุขกายนะครับเย็นกายเย็นใจนะครับมีความสุขทุกๆคนสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ